สวัสดีครับผมนายพีเคจากนาย พี เค Channel นะครับวันนี้เราจะมาสอนการถ่ายรูปอาหารกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมมาจาก อี พี แรกจนถึงปัจจุบันนะวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการถ่ายรูปอาหารกัน เอาแบบง่ายๆจนไปถึงขั้นจัดแสงว่ากันอีกทีนึงซึ่งเหตุผลที่ผมทำเนื่องจากว่ามีหลายๆคนทักเข้ามาว่าเฮ้ยอยากไปถ่ายรูปด้วยอ่ะมีกล้องว่างๆไม่ทำอะไร เออนายสอนเราหน่อยแล้วเนี่ยเราก็เออคิดว่าเออเราทำเป็นอันนี้เล่นดีกว่าเผื่อที่จะมีคนได้ความรู้จากการถ่ายภาพตรงส่วนนี้ไปเนาะคือต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองไม่ใช่คนเก่งในการถ่ายรูปอาหาร แล้วก็ในการจัดจานคือ food stylist ค่อนข้างจะไม่มีในหัวเลยนะเวลาไปถ่ายงานก็คือจะมีคนเป็นคน food stylist ให้ผมมีหน้าที่จัดแสงวางแสงอย่างเดียวแล้วก็ถ่ายภาพ แต่ว่าข้อดีก็คือด้วยความที่เราเข้าใจเรื่องของทางแสงมันเลยทำให้เวลาเราจัดแสงอ่ะภาพมันก็จะดูดีอ่าล่าสุดก็เพิ่งไปถ่ายให้น้ำโบราณมาก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยเรามาแนะนำดีกว่าเพราะบางทีอ่ะเราไปเปิดใน YouTube ดูอะครับ คนที่เขาสอนอยู่อ่ะเขามีชุดไฟเขามีอะไรที่แบบมันเพียบพร้อมอยู่แล้วตัวอุปกรณ์เองก็ก็ดีชุดไฟก็ราคาสูงซอฟต์บง softbox ทุกอย่างเขามีหมดสถานที่จัดแสงบล็อกแสง food stylist มีแต่ทีนี้สำหรับคนบ้านๆอย่างเราอ่ะเออจะทำยังไงให้ให้ถ่ายได้ออกมาดูดี เราก็จะเริ่มตั้งแต่เนี่ยครับแสงหน้าต่างทั่วๆไป นะจนไปถึงเรื่องของการจัดแสงซึ่งผมไม่ได้สรุปว่าผมจะถ่ายทั้งหมดกี่ อี พี แต่เราจะค่อยๆแตกย่อยซอยไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำรูปเปรียบเทียบให้ดูว่าเออระหว่างแสงแบบนี้กับแสงแบบนั้นมันต่างกันยังไงให้คุณได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมว่าเออมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ ก็กล้องที่ผมจะใช้ในการถ่ายในรอบนี้ผมจะใช้เป็น Fuji เอ็กซ์ เอ เจ็ด กับเลนส์มือหมุนที่ผมใช้ เอ็กซ์ เอ เจ็ด เพราะว่ามันเป็นกล้องที่ราคาประหยัดสุดแล้วในในบ้านผมตอนนี้ที่มีแล้วก็ใช้กับเลนส์มือหมุนซึ่งราคาเลนส์อยู่ที่ สองพันห้าสิบ บาทตัว body หนึ่งพัน อ่า หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆรวมแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณ หมื่นห้า หมื่นห้าพัน ประมาณนั้นนะครับผม ก็สำหรับคนที่มีกล้องดิจิตอลผมเชื่อว่าหรือคนที่กำลังมองหากล้องดิจิตอลผมก็มองว่าในราคา หมื่นห้าพัน ผมว่าราคามันไม่ได้ไม่ได้โดดมากมายนะสำหรับคนที่จะมีกล้องสักตัวหนึ่งเอาไว้ถ่ายอาหารหรืออะไรพวกนี้และอีกอย่างหนึ่งผมจะเน้นไปทางกล้องดิจิตอลกล้อง mirrorless พวกนี้เพราะว่าหลายๆคนมีแล้ว อยู่ในตู้ไม่เคยหยิบออกมาใช้เพราะว่าใช้แต่มือถือเพราะฉันรู้สึกว่ามันถ่ายไม่สวยวันนี้แหละคุณจะได้เข้าใจแล้วก็ถ่ายรูปอาหารสวยๆลง Facebook ได้อ่าหรือเอามาเป็นอ่า product ในร้านของคุณได้อ่า ก็จะใช้เป็นเซตนี้เนาะเหตุผลที่ผมใช้มือหมุนไม่ใช่เพราะว่าผมอยากจะใช้มือหมุนนะพอดีเลนส์มือหมุนมันปรับค่า F ได้คือมันมีเลนส์อีกตัวหนึ่งที่ที่ให้มากับตัวกล้องก็คือ อ่าสิบห้า สี่สิบห้าอันนี้ที่ผมไม่ใช้เพราะว่า F มันต่ำสุดได้ที่เอ่อ F มันกว้างสุดได้ที่ อ่า สามจุดห้า ซึ่งเราต้องการให้เห็นภาพของตัว เอฟ หนึ่งจุดแปด อ่า เพราะตัวนี้มันเป็นเลนส์ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด มันสามารถทำได้ถึง เอฟ สิบหก เราก็จะไล่เลยตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดแปด สองจุดแปด ห้าจุดหก เอฟ แปด เอฟ สิบหก อ่า ตามสภาพแสงแล้วก็ตามหน้างานที่มันสามารถจะทำได้ ภายใต้ค่ากล้องที่ผมจะกำหนดไว้ก็คือ speed จะไม่ต่ำกว่าร้อย ไอ เอส โอ จะไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย ส่วนค่า F ก็ไหลไปตาม step ก็คือ หนึ่งจุดแปด สองจุดแปด ห้าจุดหก แปดจุดศูนย์ และ สิบหกจุดศูนย์ ตามนี้ ผมแนะนำให้คุณลองไปศึกษาเรื่องของการถ่ายรูปแบบ manual นะ โหมด M อ่ะ ไปศึกษาเรื่อง speed shutter รูรับแสง แล้วก็ ไอ เอส โอ สามอย่างนี้มีสอนใน YouTube เยอะแยะอ่ะผมพูดคร่าวๆ speed shutter ทำไมไม่ต่ำกว่าร้อยเพราะว่ามือเรา jerk อย่างเงี้ย ถ้าต่ำกว่าร้อยบางทีอ่ะภาพมันไหวอ่ะ ไอ เอส โอ ทำไมไม่ให้เกิน หนึ่งพันหกร้อย เนื่องจากสเปคกล้องบางรุ่นบางยี่ห้อ บางตัวอ่า ไอ เอส โอ มาก detail ภาพเสีย ดังนั้นผมจะพยายามสเปคไม่ให้มันเกิน หนึ่งพันหกร้อย จริงๆกล้องสมัยใหม่นี่แหละมันเกิน หนึ่งพันหกร้อย ไม่ใช่ปัญหาหรอกแค่แค่เราบล็อกไว้เป็นเป็นสารตั้งต้นพื้นฐานให้คุณได้ทำความเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าด้วยแสงธรรมชาติแบบเนี้ย อ่า ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยก็ถือว่าเหลือๆแล้ว ตั้งไว้ที่ เอฟ สิบหก แล้ว ไอ เอส โอ แปดร้อยเงี้ยบางทีเอาไม่อยู่เงี้ยก็อาจจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ไปก็ได้ แต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ยัง เอฟ สิบหก ไม่ไหวก็เอาแค่ เอฟ แปด ตามสภาพแสงเนาะมันไม่ได้จำกัดมันไม่มีข้อข้อตายตัวหรอกแค่ทำให้ดูเฉยๆว่าทำไมต้องใช้ F ในแต่ละแต่ละ stop เพราะว่าจะได้เห็นภาพชัดๆว่าอ๋อ F มันยิ่ง F มันแคบเท่าไหร่ภาพมันยิ่งชัดขนาดไหนอะไรประมาณนี้ detail ภาพมันขึ้นมาประมาณไหนอ่ะส่วนนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งผมใช้เป็นแสงจากประตูเลย ประตูหลังสตูดิโอผมเนี่ยอ่า มันเป็นแสงธรรมชาติที่สาดเข้ามาโดยตรง โดยที่ไม่มีอะไรกรองนั่นคือ อี พี แรกที่ผมจะใช้ส่วนทางด้านนี้ อันนี้เป็น อี พี ที่สองก็จะมีแบบที่ เป็นหน้าต่างล้วน อ่าหน้าต่างที่มันมีคราบน้ำคราบฝุ่น ที่ มันเป็นฝ้าๆอย่างเงี้ยเออมันก็เป็น softbox ที่ดีอย่างหนึ่งนะสำหรับบ้านที่มีอย่างเงี้ยก็ถือว่าโชคดีนะสำหรับการถ่ายอาหาร แล้วก็แบบมีผ้าม่านปิดอ่าแล้วเรามาดูกันว่าสามแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงโดยที่ อี พี ที่หนึ่งผมถ่ายไปแล้วเมื่อกี้เป็นแสงประตูหลังแล้วก็ อี พี ที่สองเป็นตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมมาทำเปรียบเทียบกันโอเคว่าแล้วเราก็เข้าสู่ อี พี หลักกันเลยโอเคไปไปดูกันปิ้วโอเคครับผมแสงที่เราจะใช้นะตอนนี้จะเป็นแสงมาจากประตูหรือหน้าต่างก็ได้ที่แบบโล้นๆเลย สำหรับบ้านใครที่ไม่มีผ้าม่านหรือเป็นประตูหน้าต่างอ่ะผมปรับแสงให้ดูนะฮะประมาณนี้อาหารที่เราจะใช้ก็จะเป็น อ่าผัดเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวหวานโต๊ะที่ใช้ก็เป็นเนี่ยโต๊ะ เอ บี ซี อาจจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาลองเนาะ
โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการวางมุมในการถ่ายภาพนะ ก็คือจะบิดบิดหมุนหมุนถ่ายไปเรื่อยๆแหละ แต่สิ่งสำคัญสำหรับผมก็คือ เวลาเราถ่ายจะต้องมีถ่ายเจาะบ้างกว้างบ้าง กรณีที่ลูกค้าไปทำเป็นเมนูอาหาร บางครั้งในหนึ่งหน้าเมนูเนี่ยมันจะมีภาพกว้างและภาพแคบ บางทีเขามีภาพกว้างอยู่แล้วเขาต้องการภาพแคบไปเบรก หรือบางทีในหนึ่งอาหารเมนูของเราเขาต้องการมีทั้งกว้างมีทั้งแคบเพื่อจะเล่าว่าในอาหารของเขาเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างหัวใจสำคัญในการถ่ายอาหารสไตล์ของผม
โอเคครับก็นี่แหละประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสงที่ได้จากการถ่ายจะประมาณไหน โอเค ไปดูกัน
โอเคครับ หลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาดูกันว่าภาพที่เราถ่ายมาเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนหนึ่งที่ผมแนะนำเป็นกล้องดิจิตอลเนื่องจากว่ากล้องดิจิตอลเนี่ยมันจะมีไฟล์ที่เรียกว่าไฟล์ RAW ไฟล์ RAW มันเป็นไฟล์รหัสดิจิตอลเนาะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งไม่เหมือน JPEG JPEG มันเป็นไฟล์พิกเซลที่มันสำเร็จรูปมาแล้ว เปรียบเทียบไปเห็นภาพก็คือก๋วยเตี๋ยว ไฟล์ RAW ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใสที่เขาจะมีเครื่องปรุงให้เราปรุงต่างหาก จะมีน้ำพริกผงพริกเผาแล้วแล้วแต่แล้วแต่เราจะปรุงเลย JPEG ที่เปรียบเสมือนเล็กต้มยำ มันมีความอร่อยของมันแล้ว มีความจัดจ้านในรสชาติและอาจจะปรุงเพิ่มก็ได้ แต่ถ้าจะ drop ให้มันจืดบางที หรือจะแก้ไปทางทิศทางอื่น รสชาติอื่นมันก็ยาก ซึ่งมันสำเร็จรูปมาแล้วไม่เหมือนเส้นเล็กน้ำใสเนาะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าในแต่ละค่ากล้องที่เรา set up กันมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ยกตัวอย่างภาพที่หนึ่งอ่า เนื่องจากที่ผมใช้มันเป็นเลนส์มือหมุนเนาะ มันไม่เห็นตัวค่า F ขึ้นมาในโปรแกรม มันก็เลยไม่ไม่สามารถเห็นตรงนี้ได้อ่าแต่ว่าเราเดาจากการใช้ Speed Shutter กับ ไอ เอส โอ ที่ผมใช้เนี่ยสามารถเดาได้ แล้วก็ดูจากตัวบริเวณฉากหลังว่าเออมันเบลอ แสดงว่าภาพนี้ถ่ายมาด้วย f หนึ่งจุดแปด แน่ๆ เราจะสังเกตเห็นว่า ด้านหน้าชัด ด้านหลังเบลอ ข้อดีของการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็คือ กรณีลูกค้าต้องการนำเสนอบริเวณด้านหน้า หรือกุ้งตัวใหญ่ๆ แล้วมี background เป็นผักอะไรประมาณนี้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับ ชัดทั้งภาพหรือหน้าชัดหลังเบลอก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการนำเสนออะไร แต่ทีนี้หลักการในการถ่ายภาพอาหารสไตล์ นาย พี เค ก็คือผมจะถ่ายกว้างและแคบ ผมจะไม่มานั่ง fix ว่าจะต้ององศากี่องศาต้องเฉียงทางไหนอะไรยังไง ผมไม่ได้มานั่งสนใจตรงนั้น ผมจะเป็นสไตล์บิดไปเลย หมุนไปเรื่อยๆ ถ่ายกว้างบ้างแคบบ้าง บิดซ้ายบิดขวา top บ้างเฉียงบ้าง สี่สิบห้าบ้าง ยี่สิบบ้าง แล้วแต่อารมณ์อ่า สุดท้ายให้ลูกค้าเลือก ที่ผมทำเช่นนั้นเพราะว่าบางครั้งสวยผมสวยลูกค้าไม่เหมือนกัน ทฤษฎีไม่เหมือนปฏิบัติ เราไม่รู้ว่าหน้างานเราจะเจออะไรเมนูนั้นๆเขาต้องการนำเสนออะไรดังนั้น ถ่ายไปเถอะครับ ยี่สิบ รูป สามสิบ รูป อาจจะใช้แค่ สอง ภาพ สาม ภาพ หรือแค่ภาพเดียวก็ตาม มีให้ลูกค้าดีกว่าไม่มีเลย ทัศนคติในรูปแบบของผมนะ ทีนี้อย่างภาพนี้มันเป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอ สังเกตกุ้งด้านหลังจะเบลอ ผมใช้ภาพนี้แล้วกัน จะสังเกตเห็นชัดมากขึ้น เห็นไหมฮะ ด้านหน้าชัดด้านหลังเบลอ ในมุมกล้องเดียวกัน หรือคล้ายๆกัน ไปดูที่ที่ว่าค่าอื่นจะเป็นยังไง ปั๊บ ตอนนี้ speed shutter เหลือพันเดียว แสดงว่าภาพนี้ต้อง F เพิ่มมากขึ้นแน่ๆ แล้วกุ้งด้านหลังยังเบลอไม่เยอะ ภาพนี้ผมน่าจะเป็น เอฟ สองจุดแปด นะ อันนี้คือ เอฟ สองจุดแปด เปรียบเทียบกับ หนึ่งจุดแปด สังเกตกุ้งนะฮะ สังเกตที่กุ้งนะ หนึ่งจุดแปด สองจุดแปด กุ้งด้านหลังจะชัดขึ้น ทีนี้เรามาดูอันนี้ ห้าจุดหก เห็นไหมครับ ด้านหลังชัดขึ้น สังเกตนะ แสงแต่ละมุมที่ผมถ่ายไม่เหมือนกันนะ ผมถ่ายจากด้านนี้ ส่วนอันนี้ผมถ่ายจากด้านนี้ มุมไม่เหมือนกันแสงที่ได้ก็เซตค่ากล้องไม่เหมือนกันนะอันนี้น่าจะเป็น เอฟ แปด เอฟ แปด สังเกตไหมฮะ กุ้งด้านหลังชัดเปรี้ยเลย ตอนนี้ชัดแล้ว แล้วก็มาปิดท้ายที่ เอฟ สิบหก ชัดเป๊ะเลยทีนี้ ชัดทั้งภาพเลย นี่คืออิทธิพลของค่า F F ยิ่งกว้าง F ยิ่งกว้างก็คือตัวเลขยิ่งน้อย ฉากหลังยิ่งเบลอ อย่างเงี้ยฮะ ข้อดีของมันก็แตกต่างกัน สมมุติว่าคุณตั้งค่า F ที่มันสูง เอฟ สิบหก อย่างเงี้ย สังเกตเห็นไหม ผม speed shutter เหลือแค่หนึ่งต่อแปดสิบ ซึ่งต่ำกว่าที่ผมบอกไว้คือหนึ่งต่อร้อย ภาพที่ได้คือชัดทั้งภาพ ในขณะเดียวกัน F ตัว เอฟ แปด ก็ได้ตัวกุ้ง แทบจะไม่ต่างกันเลย อันนี้ เอฟ แปด เห็นไหมฮะ ความชัดชัดทั้งภาพ ดังนั้นบางครั้งไม่ต้องไปถึง เอฟ สิบหก ก็ได้ เอาแค่ เอฟ แปด ก็พอ เห็นไหมฮะ กุ้งของ เอฟ แปด ก็ชัด เหมือนกัน เหมือน เอฟ สิบหก เอาแค่นี้ก็พอ เพราะว่า ไอ เอส โอ กับตัว Speed Shutter เราอยู่ในกลุ่มโทนที่เรากำหนดเอาไว้ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการแต่งภาพบ้าง อ่ะ ผมขอยกตัวอย่างภาพนี้แล้วกัน สังเกตด้านข้างมันจะมีโต๊ะที่มันเกินมาเนาะ เราก็ทำการ crop มันซะ อ่า crop มันซะ ปึ๊บ นี่ ได้แล้ว จบเละ อืม ถ้ามันไม่สวยก็แก้มันอีกนิดนึง อ่า จบแล้ว เท่านี้เอง อืม ก็พร้อมใช้งานแล้ว แต่ถ้ารู้สึกว่ามันอยากจะแต่งต่ออะ ทำยังไงดี นึกอะไรไม่ออก กด auto ไปเลยครับ ปั้ง เอา before after ดิ ยังไง สดใส แหม ดูเข้มข้นดีจริงๆสี โอเคไหม ถ้าชอบก็จบ ส่วนตัวผมมองว่าภาพนี้มันค่อนข้างจะสดเกินไป ผมก็จะทำการ ลด contrast อ่า แล้วก็ เพิ่ม texture ให้หน่อย มันดูชัดนิดนึง แต่ว่ามัน มันกระด้างไปก็อาจจะฟุ้งๆนิดนึง อ่า มันจะได้ดูแบบเรืองๆแสงหน่อย อ่ะ อย่างเงี้ยเริ่ม เริ่มดูสไตล์ผมแหละ ผมว่าอย่างเงี้ยเริ่มอร่อยขึ้นแล้ว ผมว่าสีมันสดไปนิดนึง ลดสีสดหน่อย อือฮึ ประมาณนี้ before after ดูสิ อ่ะ เป็นไง ชอบอันไหน อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจนะ ไม่ได้บอกว่าผมถูกหรือผมผิด ดังนั้นสรุปตรงนี้ก็คือความชอบของบุคคลเนาะ แล้วก็แล้วแต่ตัวโจทย์ที่ลูกค้าให้มาว่าจะต้องการนำเสนอ ทั้งภาพหรือนำเสนอบางส่วน ต้องการชัดหน้าเบลอหลังแต่ในการถ่ายงานยังไงก็แล้วแต่ควรมีทั้งสองแบบ ทั้งชัดทั้งภาพและ ชัดหน้าเบลอหลัง หรืองานอารมณ์ งานเจาะ งาน close up งานเก็บกว้าง ทุกอย่างต้องมี อย่าไปขี้เหนียวชัตเตอร์ เราใส่ให้เต็มที่ เอาให้ได้ภาพที่ดีที่สุด ให้มันมีภาพ ดีกว่าไม่มีเลย วันนี้ อี พี ที่หนึ่งก็ประมาณนี้ รูปภาพที่ได้ก็เดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปเนาะ เป็นสไลด์โชว์ภาพไป แล้วเดี๋ยวเรามาดู อี พี ที่สอง ว่าผ้าม่านกับหน้าต่างที่มีฝ้าเนี่ย ฝ้าคราบน้ำเนี่ย มันจะแตกต่างจาก อี พี ที่หนึ่งไหม แล้วมันดีกว่ากัน หรือมันแย่กว่ากัน หรือมันก็ไม่ได้ต่างกัน อะไรยังไง เดี๋ยวว่ากัน อี พี หน้า โอเค สำหรับ อี พี นี้แค่นี้แหละครับ ไปละ บ๊ายบาย ปิ้ว